ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ แผงวงจรโซลาร์เซลล์นะครับ นะอันนี้ นะครับ สี่สิบ บาท นะครับ พอดีแผงวงจรตัวนี้นะครับ อ่า ของผม เสียนะครับ แต่ที่เสียนี่เสียเพราะ ผมต่อขั้วผิดนะครับ มัน มันเป็นความที่ว่าไม่รอบคอบของผมเอง นะครับ ตัวนี้มันเสียนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ ก็เสียดาย แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ก็ยังติดสว่างดีอยู่ นะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาแทน นะครับ สี่สิบ บาทเองนะครับ ก็ สั่งมาลองติดตั้งดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาถอดตัวนี้กัน นะครับ ครับ หลังจากที่ถอดมาแล้วนะครับ ก็จะเอาสายไฟออกนะครับ หรือสายไฟออก นะครับ ถอด ตัว แอล อี ดี ออกนะครับ อันนี้ผมถอดออกมาแล้ว นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ เป็นรางตัวนี้ นะครับ ไฟนะครับ ก็ไม่พอใช้นะครับ ผมก็เลยใช้ แบตเตอรี่นะครับ ของ power bank นะครับ ซึ่งจริงๆ ตัวนี้มีสองก้อนนะครับ ผมงัดไปใช้กับแผงโซลาร์เซลล์แผงอื่นละ นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ เสีย เป็นแบตของ power bank นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ นะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ นะครับ อันนี้ใช้ยาวนานเลยนะครับ ก็จะมาใช้แทน แบตนะครับ แบตเตอรี่ที่เป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมจะไม่ใช้ละ นะครับ ใช้แบต power bank แทน นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาต่อกันเลยนะครับ อันนี้ที่ซื้อมานะครับ มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ นะขั้วบวกขั้วลบนะครับ ฟังก์ชันการทำงานนะครับ มีถึงสี่นะครับ ตัวนี้มีแค่สาม นะครับ สี่ตัวนี้มีอะไรก็คือมี power off ออกมาอีกหนึ่งตัว นะครับ มี low แล้วก็มี highlight แล้วก็ low นะ ฟังก์ชันการทำงานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิดเปิดแล้วก็เป็น control sensor นะครับ keep lighting นะครับ คู่มือก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ สามจุดเจ็ด โวลต์ นะครับ แอล อี ดี นะครับ ตามนี้ นะ ก็เป็นของจีนนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันเลย นะครับ อันนี้มีคู่มือการต่อมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ นะครับ อ่าแอปพลิเคชันแบตเตอรี่โวลต์เรทนะครับ ติดตั้งตั้งแต่แบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่แล้วก็ติดตั้ง แอล อี ดี แล้วก็โซลาร์เซลล์ นะครับตามลำดับเลย นะครับ นะครับที่มันเสียก็คือผมต่อขั้วผิด นะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ อันนี้ผมจะต่อเข้าไปเลย นะครับ มันจะขั้วชน เรียบร้อยแล้วนะครับ แอล อี ดี เรียบร้อยครับติดแล้ว กดปิดอะไรได้ปกตินะครับ ทดสอบการทำงานก่อนครับ ประมาณ ยี่สิบห้า วินาที นะครับก็จะดับ ก็โอเคนะใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้นะก็จะถอดออกนะครับ ไม่รู้อะไรเสียนะครับ ก็จะเอาตัวนี้นะครับมาติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมขอดับก่อนนะครับ ตัวนี้มาติดตั้งเข้าไป นะ อาจจะไม่พอดีนะครับ ผมต้องตัดตรงตอนนี้ออก นะครับ อ่ะเรียบร้อย ส่วนสายนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาต่อตรงโซลาร์เซลล์ อ่ะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ ต่อวงจร นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มันใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ก็เลยใช้ ใช้กาวนะครับ ปืนกาวติดเลย นะครับ เพราะว่าสวิตช์เราก็กดไว้ที่ตำแหน่ง นะครับ motion sensor อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับ ผมก็มีแผงเก่าๆอยู่อีกหนึ่งแผงเสียเหมือนกันนะครับ เพราะตอนนั้นต่อผิดนะครับ ก็พังทั้งคู่ นะ แต่ผมจะใช้วงจรเดียว นะครับ ใช้โมดูลตัวเดียววงจรเดียวนะครับ ในการที่จะควบคุมทั้งสองหลอดเลย นะครับ ตรงนี้ นะครับ จากหลังจากที่เราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะ เอาแบตใส่ นะครับ แบตก็คงจะวางไว้แถวๆนี้นะครับ ซึ่งแบตมันก็ไม่ได้ก้อนใหญ่มากนะครับ ก็จะเอาปืนกาวยิงติดเอาไว้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปติดตั้งกันเลยครับ อันนี้ผมพ่วงกันเลยนะครับ พ่วงกันเลย นะครับ เวลา motion sensor ทำงานก็จะติดพร้อมกันทั้งสองหลอด ดับพร้อมกัน นะครับ ก็เดี๋ยวไปทดสอบกันครับ ครับ ตรงส่วนฝาหลังนะครับ เวลาปิดเข้าไป นะครับ ตรงนี้ มันติดนะครับ ติดแบตเตอรี่ แต่เราไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหักทิ้งไปเลย นะครับ ก็หักเลยนะครับ ก็จะหักทิ้ง หักง่ายๆครับ นะครับก็หักเลี่ยมนะครับ หักง่ายๆครับกรรไกรตัดๆนะครับ ก็ เลี่ยมครับอันนี้ ก็จะสามารถนะครับ ปิดกับตรงนี้ได้แล้ว นะครับ หรือจะเอาแบตเตอรี่นะครับ ติดกับตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับไม่เกะกะติดได้พอดีเลย นะครับ วันนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ นะครับ High Voltage นะครับ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ นะครับ Charge with นะครับ สี่จุดสอง โวลต์ นะครับ ก็เหลือเฟือครับอันนี้ แน่นกว่า แบต นะครับของเหลือๆใช้ power bank นะครับเสียชาร์จไม่เข้านะครับนะเกิดประโยชน์ละ นะผมเคยถามเพื่อนๆอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาใช้กับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะติดตั้งนะครับ อีกทีหนึ่ง นะครับ อ่าครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ติดคู่กันเลยครับ เพื่อความสว่าง นะครับ อัน <coughs> นี้ของเสียๆนะครับเนี่ย ยี่ห้อเดียวกัน นะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบดูครับ ผมจะลองปิดเอาไว้ นะครับ ยี่สิบห้า วิ อ่าก็จะดับลงไปนะครับ ประมาณ สามสิบ วินะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาที นะก็จะดับ พอเปิดออกนะครับ จับโมชั่นได้ แต่จะทำงานแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ จะทำงานคู่ไปเลย นะครับ ก็ทำงานปกตินะครับ ก็เดี๋ยว สายเส้นนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ นะครับ เพราะอันนี้ผมใช้ภายใน นะครับ เดี๋ยวแผงโซลาร์เซลล์มาต่อครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาต่อกันเลย นะครับ นะครับ อันนี้ก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ดูขั้วบวกขั้วลบด้วยนะครับ มีเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวก ขั้วบวก อันนี้ก็จะเป็น ขั้วลบ นะครับ ครับ เดี๋ยวจะ เอาปืนยิงกาวยิงเลย ดูเถอะจะอ่อนแอนิดนึง ไม่ให้น้ำเข้าด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ พิมพ์ลายนิ้วมือไปหน่อยครับ นะครับ ก็เดี๋ยวลอง motion sensor นะครับ รับแสง ดับนะครับ motion sensor ก็จะไม่ทำงาน นะครับ อันนี้ไม่ทำงาน นะครับ ถ้าเกิดปิดปุ๊บ ปิด นะครับ ปิด อ่าเขาก็จะทำงานนะครับ เปิดก็จะหยุดนะครับ ปิดมืดนะก็จะทำงาน นะครับ ประมาณนี้ นะครับก็เดี๋ยวลองไปติดตั้งดูครับ ครับอ่าหลังจากที่ประกอบแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับสองตัวคู่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็สายอีกเส้นหนึ่งนะครับก็ แน่นอนครับเอาไปไว้บนหลังคา นะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เอาไว้บนหลังคา นะครับ ก็เดี๋ยว ช่วงกลางคืนนะครับมาทดสอบดูอีกทีหนึ่ง นะว่าจะทำงานไหมตอนนี้เขาก็คงจะชาร์จแบตเตอรี่เก็บเข้าตัว ตัวแบตไปนะครับ ครับเดี๋ยวตอนกลางคืนกลับมาดูอีกทีหนึ่ง ครับผม อ่ะครับ เวลานี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ ที่บ้านผมจะมีทุกหลอดนะครับทุกเสา นะครับก็จะทำลักษณะเดียวกันหมดนะครับ อ่านะครับ แต่หลอดที่ได้ทำลงไปนะครับ ที่เอาแผงวงจรมาต่อคือดวงนี้นะครับ ปึ๊บพอเดินเข้ามาใกล้ๆปุ๊บ นะครับ อ่า ก็จะติดนะครับติดคู่เลยนะครับ ติดคู่เลย นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองยืนนิ่งๆสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเขาก็จะดับนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองขยับตัวนะครับ อ่าเขาจะติดนะครับแค่นี้เอง นะก็สว่างครับ สว่างไสว นะครับ สว่างมาไกลมากเลย นะครับ อ่าหลอดนี้ก็จะติดอีกนะครับ ก็จะติดมาเรื่อยๆนะครับ มีทุกเสานะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับประหยัดไฟ นะครับไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้ อ่า ดับนะครับก็จะดับไปเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปใหม่ นะครับ ครับ ก็จะติด นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ